อัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลลอฮุอักบัร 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 วะลิลลาฮิลฮัมด อินนัลฮัมดุลิลลาห์ นะห์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอะมาลินา มันยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุฎิลละละฮ์ วะมันยุฎลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ นะชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะนะชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาซัยยิดินาวะเมาลานามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน อัมมาบะอ์ ฟะยาอิบาดัลลอฮ์ อิตตักุลลอฮ์ อิตตักุลลอฮ์ฮักกะตุกาติฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน ฟะกาละตะอาลาฟีกิตาบิฮิลกะรีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮ์ฮักกะตุกาติฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน วะกาละตะอาลาอัยฎอนยาอัยยูฮันนาสุอบุดูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมวัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน ศอดะกัลลอฮุลอาซีม ศรัทธาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์วะชุกริลละห์ ขอให้เราได้ สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราได้เกิดมาเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้เป็นวันพิเศษ และเราก็เป็นคนพิเศษสำหรับอัลลอฮ์มากกว่าทุกคนในฐานะที่เราเกิดมาเป็นประชาชาติอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่มีสิ่งใดที่เราไม่ได้รับในวันนี้ หรือสิ่งใดที่เราพลาดโอกาสไปในชีวิตของเราก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นเราจะไม่ได้รับ แม้กระทั่งการไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราได้รายละเอียดให้กับท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ แต่ก่อนอื่นอยากจะบอกกับท่านทั้งหลายว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้มีโอกาสทำคุณงามความดีตั้งแต่ต้นเดือนของเดือนซุลฮิจญะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน10วันแรกที่มันมีความสำคัญ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมได้บอกกับเราในสถานภาพที่เราอาจจะไม่มีโอกาสในการทำเรื่องบางเรื่อง แต่เมื่อเราเป็นคนพิเศษเป็นประชาชาติของท่านนบีเราก็เลยได้รับเรื่องนั้นเกิดขึ้นมาโดยทันที ท่านนบีบอกว่ามามินเยามินอัลอามัลุศอลิฮุฟีฮาอะฮับบุอิลัลลอฮิอัซซะวะญัล มินฮาซิฮิลอายามยะนีอายามัลอัชรี ไม่มีวันใดในโลกดุนยาใบนี้ที่การประกอบอามัลที่ซอและคุณงามความดีที่จะเลิศเลอแล้วก็เป็นที่รักยิ่งไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากไปกว่า10วันนี้ก็คือ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ตั้งแต่วันที่1จนกระทั่งมาถึงวันนี้ เหล่าบรรดาอัครสาวกซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถามกับท่านนบีนะครับว่ากอลูวะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ แม้กระทั่งการออกรบอย่างนั้นหรือท่านนบีว่า10วันนี้มันเลิศกว่าการไปออกรบในสงครามของอัลลอฮ์กอลาวะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ท่านนบีบอกว่ามันเลิศเลอมันประเสริฐมากกว่าการออกรบในหนทางของอัลลอฮ์ อิลลารอจุลุนคอรจะบินัฟซิฮิวะมาลิฮิฟะลัมยารจิอมินซาลิกะบิชัยอิน ยกเว้นนะครับคนที่จะทัดเทียมกับเราในวันนี้10วันนี้คนที่จะทัดเทียมกับพวกเราก็คือคนที่เขาต้องไปตายในสมรภูมิรบโดยก่อนออกรบนี่เขาต้องใช้ทรัพย์ของเขาเองแล้วเขาต้องสละชีพห้ามนำสิ่งใดกลับมาเลยแม้กระทั่งชีวิตของเขานั่นคือสิ่งที่เขาจะได้ทัดเทียมกับเราในวันนี้10วันแรกในการทำคุณงามความดีในเดือนซุลฮิจญะห์ เพราะฉะนั้นผมบอกกับท่านทั้งหลายแล้วว่าไม่มีอะไรที่เราจะไม่ได้รับ ในฐานะที่เราเกิดมาเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กลางดวงใจของเราเนี่ยขอให้เราประทับท่านนบีไว้ สิ่งนี้เราอย่าลืมนะครับว่านบีต้องอยู่กับเราเพราะท่านไม่เคยลืมเราแล้วท่านจะทดแทนให้กับประชากรของท่านโดยตลอดระยะเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับใครมีโอกาสถือศีลอดใน10วันแรกไม่ว่าจะวันใดก็ตาม การถือศีลอดของเขาเทียบเท่ากับการถือศีลอด1ปีเพียงแค่วันเดียว การทำความดีในยามค่ำคืนไม่ว่าจะเป็นประเภทใดก็ตามท่านนบีบอกว่ามันเท่ากับการทำความดีในยามค่ำคืนไลลาตุลกอดัร นี่คือความประเสริฐนะครับใน10วันแรกไม่ว่าจะค่ำคืนใดที่เราได้มีโอกาสในการทำความดีไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงการละหมาดเท่านั้นการซิกรุลลอฮ์การอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนี่คือสิ่งที่อินชาอัลลอฮ์นะครับเราได้รับภาคผลในสิ่งเหล่านี้กันมาบ้างแล้ว จนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในเมื่อวานนี้นะครับคือวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์การถือบวชในวันอาราฟะห์ก็เช่นเดียวกัน การถือบวชในวันอาราฟะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในริวายะห์ของท่านอิหม่ามมุสลิม อันนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์ที่มีความชัดเจนนะครับท่านนบีบอกว่าซิยามุเยามิอาราฟะห์อะห์ตะซิบุอะลัลลอฮ์ อัยยุกัฟฟิรัสซะนะตัลลตีกับละฮู วัสซะนะตัลลตีบะดะ ท่านอิหม่ามมุสลิมได้รายงานหะดีษบทนี้ว่าการถือศีลอดในวันอาราฟะห์คือวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์ ท่านนบีได้กล่าวนะครับว่า ข้าพเจ้า คาดหวังต่ออัลลอฮ์ คำว่าคาดหวังก็คือนบีมีความนอบน้อมถ่อมตัวต่ออัลลอฮ์เป็นอย่างมากเพียงแค่คิดอัลลอฮ์ก็ประทานให้แล้วในสิ่งที่ท่านนบีมีความต้องการ แต่นบีก็จะใช้คำพูดนี้ว่าข้าพเจ้าขอคาดหวังต่ออัลลอฮ์ว่าคนที่ถือบวชในวันอาราฟะห์คือวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์ซึ่งปีนี้ก็คือเมื่อวานนี้ อัลลอฮ์ตะอาลาจะทำการไถ่ถอน อัลลอฮ์ตะอาลาจะทำการลบล้างบาปในชีวิตของเขาในปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้แล้วปีที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้านี้หลังจากนี้เป็นต้นไปก็แปลว่า2ปีในการล้างบาป นี่คือสิ่งที่เราได้รับมาแล้วในคุณงามความดี จนกระทั่งมาถึงวันนี้ท่านทั้งหลายครับคงจะใช้เวลาในการอ่านคุตบะห์ไม่นานนัก แต่เพียงเพื่อจะสื่อสารและบอกกล่าวกับท่านทั้งหลายว่าเราได้รับแน่นอนในสิ่งที่เราขาดพร่องไปในชีวิตของเรามันมีสิ่งทดแทนเสมอ เพราะเราเกิดมาเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้นะครับมีอามัลหนึ่งก็ขอแสดงความยินดีและดีใจและภาคภูมิใจกับบุคคลที่มีโอกาสในการหลั่งเลือดเพื่ออัลลอฮ์ในการเชือดกุรบัน การเชือดกุรบันเป็นอามัลคุณงามความดีที่เลิศที่สุดในวันนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่มีการงานอามัลใดเลยในวันอีดในวันนะฮัรก็คือวันอีดอีดิลอัฎฮาที่จะประเสริฐเลิศไปกว่าการหลั่งเลือดเพื่ออัลลอฮ์ในการเชือดกุรบัน มาอามิลาอาดามียน ฟีฮาซัลเยามีอัฟดอลุมินดามินยุฮรอกู ไม่มีอะไรประเสริฐไปกว่านี้อีกแล้ว ว่าเราฐานะที่เราสามารถจะกระทำได้เราต้องทำครับในสิ่งนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราไม่มีความสามารถและเราจะตกเป็นบุคคลที่อยู่ในสภาพของความน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราไม่มีโอกาสทำ กับเขาบ้างเลย เราย่อมมีสิ่งทดแทนเสมอเพราะท่านนบีบอกว่านอกจากการที่เรามีโอกาสในการทำกุรบานแล้วเนี่ย แต่สำหรับบุคคลที่ไม่มีโอกาสนะครับท่านฟังนะครับ คนไม่มีโอกาสนี่เขาสามารถทำได้สองประการ แต่สำหรับคนมีโอกาสท่านภาคภูมิใจได้เลย ว่าวันนี้เลือดหยดแรกที่มันหยดลงมาจากสัตว์ที่เราเชือดก่อนที่หยดแรกจะลงพื้นแผ่นดินเนี่ยอัลลอฮ์ล้างบาปให้กับเจ้าของกุรบันนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนบีได้บอกกับบุตรีของท่านฟานางฟาติมาอัซซะฮรอยาฟาติมากูมีฟัชฮดีอุดฮิยะตัก ฟาติมาเธอจงยืนขึ้นลุกขึ้นไป แล้วเธอจงไปเป็นสักขีพยานไปอยู่ร่วมในพิธีการเชือดกุรบันของเธอในปีนี้เธอไปด้วยนะไปมองกุรบันของเธอ ฟาอินนะฮูยุกฟารุลากิบิอาวลิกอตรตินตักตุรุมินดามิฮา เพราะบาปของเธอเนี่ยกุลลุซัมบินอามิลติ ทุกบาปที่เธอปฏิบัติเนี่ยได้รับการลบล้างจากเลือดหยดแรกที่มันหยดออกมาจากกุรบันของเธอที่ได้ถูกเชือดไว้ ท่านเห็นไหมครับว่าวันนี้เนี่ยคนที่มีโอกาสเชือดกุรบันเลือดหยดแรกที่มันหลั่งออกมาก่อนที่มันจะตกถึงแผ่นดินเนี่ยแผ่นดินที่เราเชือดเนี่ย เลือดหยดนั้นอัลลอฮ์ล้างบาปให้เลยนะครับและยกฐานะฐานันดรอันสูงส่งให้กับผู้กระทำแล้ว เราต้องแสดงความยินดีกับเขาในฐานะที่เขามีโอกาสได้ปฏิบัติแต่สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสท่านก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจในสองสภาพที่เรามีแล้ว ในหะดีษบทเดียวกันที่ผมได้หยิบยกในช่วงท้ายนะครับท่านนบีจะใช้คำว่า ไม่มีอามันใดที่พวกเราจะปฏิบัติเลิศไปกว่าการเชือดกุรบันการหลั่งเลือดในวันนี้อีกแล้ว อิลลาอัยยะกูนะรอฮิมันตูซัล ยกเว้นคนประเภทนี้ครับเขาได้สถานภาพเดียวกันก็คือบุคคลที่เขาเป็นนิจศีลเป็นกิจวัตรในการที่เขาจะสื่อสาร เขาจะสนทนาเขาไปเยี่ยมเยียนและก็เขาสัมพันธ์ในหมู่เครือญาติของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ในหมู่เครือญาติของเขา เขาไม่มีความผูกพันในการละเมิดสิทธิ เขาไม่ได้มีการช่อฉนเขาไม่ได้มีการคดโกงและเขาก็ไม่ได้มีอาการผูกพยาบาทอาฆาตแค้นกับญาติพี่น้องของเขาเลยการที่เขาได้มีโอกาสเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติของเขานี่เป็นอามันหนึ่งนะครับที่มันไปทัดเทียนกับการเชือดกุรบาน และประการที่สองต่อมาที่บอกว่าเรามีโอกาสในเรื่องของกุรบานเชกเช่นเดียวกันในฐานะที่เราไม่มีโอกาส แต่นบีก็สร้างโอกาสให้กับเราเพราะในหะดีษ มีการรายงานนะครับ ว่าท่านนบีได้นำกีบัชมาสองตัวอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอูติยะบิกะบชัยนีอัมละไฮนีอักรอนัยนีอาซีไมนีเมาจูไอนีนบีได้ถูกนำตัวกีบัชนะครับแกะตัวใหญ่ๆมาสองตัว ซึ่งสภาพของแกะทั้งสองตัวนั้นหนึ่งอัมละไฮนี นักวิชาการส่วนใหญ่หะดีษนะครับได้อธิบายว่ามันเป็นแกะที่สีขาวบริสุทธิ์มาก แต่นักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่ามันยังมีแต้มสีจุดด่างๆสีดำด้วยในบริเวณกลีบเท้าของมันและระหว่างสองตาแล้วก็โหนกแก้มของมัน เอาล่ะครับมันเป็นแกะที่มีสีขาวทั้งสองตัว มันตัวใหญ่มาก แล้วเขาของมันก็สวยงามมากนบีสั่งคัดมาพิเศษ แล้วก็เมายูไอนี่เป็นแกะที่ได้รับการขีดเซาะก็คือการทำหมัน เพื่อให้มันอ้วนพลีในการเติมเนื้อให้มันเกิดความสมบูรณ์ในแกะสองตัวนั้น เมื่อนำมาแล้วเนี่ยท่านนบีได้จับมันนอนตะแคงเพื่อทำการเชือดฟาอัดจาอาอาฮะดะฮุมา นบีตะแคงเลยครับเพื่อหันมันไปทางกิบลัตแล้วนบีก็ทำการเชือดมันโดยท่านกล่าวอย่างนี้นะครับบิสมิลลาฮิวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุมมะฮาซาอันมุฮัมมัดินวะอาลิมุฮัมมัด นบีเชื่อโดยกล่าวบิสมิลลาห์แล้วตักบีรต่อพระองค์อัลลอฮ์แล้วได้กล่าวกับพระองค์อัลลอฮ์ว่านี่คือกุรบันแทนให้กับมุฮัมมัดเองแล้วก็ครอบครัวของมุฮัมมัด ต่อมาเมื่อเสร็จตัวแรกนะครับก็ได้นำกุรบันตัวที่สองมาอีก แล้วนบีก็ทำอย่างเดิมแต่คำพูดมันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้คือโอกาสที่เราหมดโอกาส มันคือโอกาสของคนที่ไม่มีกุรบันซึ่งเราก็มีอยู่แล้ว นะครับเรามีอยู่แล้วจากท่านนบีนบีได้กล่าวว่า อัลลอฮุมมะฮาซาอันมุฮัมมัดิน ข้าแต่อัลลอฮ์ได้โปรดรับนี่คือกุรบันของมุฮัมมัด วะอันอุมมะติ แล้วก็นี่คือกุรบันของประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัด อัลลาซีชาฮิดะละกะบิตเตาฮีดีวะชาฮิดะลีบิลบาลาก ประชาชาติมุฮัมมัดซึ่งที่เขาได้กล่าวสักขีพยานปฏิญาณตนว่าท่านนั้นมีเอกภาพให้เอกะกับท่าน คือยอมรับว่าท่านเป็นพระเจ้าวาชาฮิดาลีบิลบาลากแล้วก็เขาเป็นสักขีพยานยืนยันว่าฉันเนี่ยเป็นตัวแทนพระองค์ในการเผยแผ่สารของพระองค์ก็คือเป็นศาสนทูตก็คือบรรดาปวงมุสลิมและบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย วันนี้นบีได้พลีทานในการเชือดกุรบันให้กับพวกเราท่านทั้งหลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับยังมีโอกาสนะครับที่เราจะทำการกล่าวตักบีร เพราะมันเป็นอาภรณ์ที่สวยที่สุดหลังจากการทำกุรบันของพวกเรา ไซยินูอายาดะกุมบิตตักบีรจงประดับวันอีดของพวกท่านด้วยกับการกล่าวตักบีรการกล่าวตักบีรมีสองลักษณะ อันนี้อยากจะแสดงความชัดเจนให้กับท่านทั้งหลายนะครับ การกล่าวตักบีรลักษณะที่หนึ่งเราเรียกว่าการกล่าวตักบีรในทุกสถานการณ์และทุกสถานภาพ เราสามารถจะกล่าวตักบีรได้ตลอดระยะเวลาได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่ได้มีผูกขาดกับเงื่อนไขใดๆเขาเรียกตักบีรมุตลักหรือตักบีรมุรซัล เวลาของการตักบีรประเภทนี้เริ่มต้นตั้งแต่ตะวันลับขอบฟ้าตั้งแต่ค่ำคืนของวันอีดก็คือเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา จนกระทั่งอิหมัมได้เดินเข้ามาสู่การละหมาดอีดเพื่อทำการตักบีรตุลอิหรามในการละหมาดอีดอีดิลอัฎฮาก็แปลว่าจบเวลาของการตักบีรประเภทนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่การตักบีรประเภทที่สองเราเรียกว่าตักบีรมุกอยยัด ก็คือตักบีรที่มีเงื่อนไขผูกพันอยู่กับการละหมาดไม่ว่าจะเป็นการละหมาดประเภทใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดฟัรดูการละหมาดสุนัต แล้วฟัรดูไม่จะเป็นฟัรดูอีนเช่นการละหมาด5เวลาหรือฟัรดูกิฟายะเช่นการละหมาดญะนาซะห์และการละหมาดสุนัตหรือการละหมาดกอฎอการละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดทุกการละหมาดนะครับที่มีการละหมาดเนี่ยเราสามารถจะทำการตักบีรได้เลยหลังจากการละหมาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเวลาของมันนี่มันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์ก็คือวันอาราฟะห์นั่นเองอันนี้ในมัซฮับของชาฟีอีของเรานะครับในทัศนะส่วนใหญ่ว่าอย่างนั้นถึงแม้จะมีแตกต่างของคนส่วนน้อยอีก3ทัศนะลดหลั่นเวลากันไปเช่นบางทัศนะบอกว่าในเรื่องของการละหมาดซุรีของวันอาราฟะห์วันที่9บางทัศนะบอกว่าการตักเบรประเภทนี้จะเริ่มต้นในซุบฮีของวันนี้วันอีดบางทัศนะที่4สุดท้ายบอกว่าซุรีของวันนี้ก็ตามแต่ทัศนะของคนส่วนใหญ่ที่เราให้การรับรองนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันอาราฟะห์แปลว่าหลังละหมาดซุบฮีวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์หลังละหมาดเราจะทำการตักเบรทุกหลังละหมาดตั้งแต่วันนั้นโดยไปจบสิ้นก็คือวันสุดท้ายของวันตัชรีกเวลาอัสรีในปีนี้ก็คือซึ่งน่าจะตรงกับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ ก็คืออัสรีคือวักตูสุดท้ายของการตักเบรหลังละหมาดแล้วซึ่งละหมาดอัสรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ขอให้ความชัดเจนนิดหนึ่งเราจะมีการตักเบรอยู่นะครับให้ตักเบรหลังละหมาดอัสรีซึ่งเป็นการตักเบรสุดท้ายแล้วมักริบในวันนั้นจะไม่มีอีกแล้ว ก็ขอให้พี่น้องได้ดำรงไว้ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญในการตักเบรเพราะมันมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เอาล่ะครับพี่น้องครับวันนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสในการไปประกอบพิธีฮัจญ์ แล้วพี่น้องโดยส่วนใหญ่ก็ไม่มีโอกาสในการไปประกอบพิธีฮัจญ์แม้ไม่มีโอกาสแต่โอกาสในเรื่องของการทำฮัจญีมันมี ขอฝาก5เรื่องให้กับท่านทั้งหลายไว้ในวันนี้ ในคุตบะห์อีดวันนี้นะครับขอให้เราทำรงรักษา5เรื่องนี้ไว้ ฮัจญีของเราจะมีโอกาสตลอดชีวิตของเราโดยไม่บกพร่องเลยแม้แต่เพียงประการเดียว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ในประการที่1นะครับ บุคคลใด ก็ตาม ที่เขารีบรุดไปยังมัสยิด เขาไปทำอะไรมันกอดาอิลัลมัสยิดิลายูรีดูอิลลาอายะตะอัลละมะค็อยรันเอายุอัลลิมะ กานะกะอัจริฮาจเจนตามมันฮัจญะตุ ท่านนบีบอกว่าใครก็ตามที่เขาไปมัสยิด แล้วเขาไม่ได้ต้องการอะไรเลยในการไปมัสยิดเขาเพียงเพื่อจะไปฟังคุณงามความดีและความรู้ หรือคนบางคนอาจจะไม่ได้ไปเรียนความรู้แต่เขาเดินไปมัสยิดเพื่อไปสอนความรู้ให้กับผู้คน ท่านนบีบอกว่าทุกครั้งที่เขาทำนี่ความดีของเขาเปรียบเสมือนฮัจญีหนึ่งฮัจญี แล้วฮัจญีแบบนี้นะเป็นฮัจญีที่คาดหวังได้เลยที่มับรูรด้วยเพราะนบีบอกว่าเป็นฮัจญีที่สมบูรณ์เลยทีเดียวในการประกอบพิธีฮัจญ์ของเขาโดยไม่ต้องจ่ายฟิดยะห์ไม่ต้องเสียดำแล้วเป็นฮัจญีที่ไม่ต้องเคลือบแคลงสงสัยใดๆเลย ท่านเห็นไหมครับว่าคนพิเศษในวันพิเศษ กับคนพิเศษของอัลลอฮ์เราเกิดมาเพียงแค่เป็นประชาชาตินบีเราก็เป็นคนพิเศษแล้ว เราไม่ได้ด้อยโอกาสไม่ได้ด้อยราคาเราไม่ได้หมายความว่าเราไปฮัจญ์ไม่ได้และเราเป็นคนหมดโอกาสเพียงท่านเดินไปมัสยิดไปเรียนไปสอนที่มัสยิด แล้วคนสอนทุกคนคนเรียนทุกคนจำไว้นะครับให้สม่ำเสมอในเรื่องนี้ ทุกครั้งที่ทำนั่นคือหนึ่งฮัจญีที่นบีได้สัญญาไว้ให้กับชีวิตเราแล้ววันที่ท่านหนักตาชั่งท่านไม่ต้องตกใจกลัวนะครับว่าวันนั้นเป็นวันที่เรามีคุณค่ามากที่สุดว่าเราทำมากที่สุดในเรื่องราวเหล่านี้ ประการที่สอง ก็คือบุคคลซึ่งที่เขาอาบน้ำละหมาดอย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์นะครับ แปลว่าอาบน้ำละหมาดที่บ้านของเขาอย่างสถานการณ์ปัจจุบันนี่เป็นการเอื้ออำนวยให้เราปฏิบัติได้เลยทีเดียวต้องนึกข้อนี้ ว่าต้องอาบน้ำละหมาดที่บ้านอาบมาโดยสมบูรณ์ แล้วหลังจากสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วในการตอฮาเราะห์อาบน้ำละหมาดแล้วท่านก็เดินมาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด5เวลา การปฏิบัติอย่างนี้นะครับวันหนึ่งที่ท่านครบ5เวลาด้วยกับการอาบน้ำละหมาดที่บ้านของท่านแล้วท่านก็ออกมามัสยิดครบ5เวลาเมื่อครบ5เวลาท่านนับไปเลยนะครับนั่นเปรียบเสมือนผลบุญของการทำฮัจญีและอุมเราะห์โดยสมบูรณ์1ฮัจญ์และ1อุมเราะห์โดยสมบูรณ์นั่นประการที่สอง ส่วนประการที่สามท่านนบีบอกว่าใครก็ตามที่เขาทำการละหมาดญะมาอะห์เวลาซุบฮีในมัสยิด แล้วเมื่อละหมาดซุบฮีจบในมัสยิดแบบญะมาอะห์นะครับเขาก็ไม่ถอยหลังออกไปไหนกออาดายัซกุรูนัลลอฮ์ฮัตตาตัตุลอัชชัมซู เขาก็นั่งอยู่ประจำอยู่ในมัสยิดจนตรงนั้นจนกระทั่งดวงอาทิตย์ขึ้น เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ฟายุซอลลีรอกะอะตัยนี่ต่อมาเขาก็ทำการละหมาดสองรอกะอัตตรงนี้นักวิชาการก็เลยฟันธงว่าคือการละหมาดสุนัตดุฮาเพราะมันได้เวลาของมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ละหมาดดุฮาสองรอกะอัตในมัสยิดไม่ให้ออกจากมัสยิดจนกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้น แล้วเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเขาก็ทำการละหมาดสุนัตดุฮาสองรอกะอัต แล้วหลังจากนั้นเขาก็เดินกลับบ้านไปท่านนบีบอกว่าประหนึ่งการทำฮัจญีและอุมเราะห์ตามมาตามมาตามมา นบีพูดสมบูรณ์ถึง3ครั้ง3ครั้งนะครับในความสมบูรณ์ของการทำฮัจญี แม้เราไม่ได้ไปทำฮัจญีเลยก็ตามวันนี้เรามีฮัจญีของเราแล้วโดยสมบูรณ์นั่นคือข้อที่3ข้อที่4นะครับการกล่าววิริดซิกเกตหลังละหมาดที่เราทำเป็นประจำพี่น้องก็คงจะไม่ได้ละทิ้งกันคือการกล่าวตัสบีฮ์33การกล่าวตะฮมีด33ครั้งและการกล่าวตักบีร33ครั้งหลังละหมาดฟัรดู5เวลา นบีบอกว่าเท่ากับผลบุญของคนเสียทรัพย์ไปประกอบพิธีฮัจญ์เลยทีเดียว พอครั้งหนึ่งบรรดากลุ่มหมู่คนจนคนขัดสนยาจกได้ไปหารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ไปกล่าวปรารภกับท่านนบีว่า ซะฮะบะอะฮลุดดูซูร วะซะบะกอนาอะฮลุดดูซูร คนรวยเนี่ยเขาล่วงล้ำเราไปแล้วนบีเขามีโอกาสเหนือเราไปแล้วนบีถ้าแข่งกันนี่เขาชนะเราแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ เขาไปก่อนเราแล้ว เขามีโอกาสละหมาดเราก็ละหมาดเขาถือศีลอดเราก็ถือศีลอดแต่สิ่งที่เขาเหนือเราก็คือเขามีทรัพย์ เขาได้มีโอกาสไปประกอบพิธีฮัจญีเขาได้มีโอกาสในการออกสงครามไปเสียชีวิตในสมรภูมิของอัลลอฮ์ซึ่งนบีไม่ให้โอกาสกับพวกเราเพราะพวกเราไม่มีทรัพย์เราไปฮัจญีไม่ได้เราไปสมรภูมิไม่ได้เพราะเราไม่มีอาวุธเราไม่มีพาหนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยบอกกับคนยากจนด้วยความหวังของพวกเขาก็กลับคืนมาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนบีบอกว่าจะเอาไหมล่ะ ฉันจะบอกสิ่งที่เลิศไปกว่านั้นอีก แปลว่าท่านไม่ได้ฮัจญีท่านจะได้ฮัจญีกลับคืนมา แล้วไม่ใช่แค่ฮัจญีอย่างเดียวท่านหมายถึงท่านได้ออกรบในหนทางของอัลลอฮ์ด้วย ทุกครั้งเป็นประจำหลังจากการละหมาด5เวลาเนี่ยท่านอย่าลุกไปไหนจนกว่าท่านจะทำการกล่าว ตัสบีฮ์ซุบฮานัลลอฮ์33ครั้งกล่าวตะฮมีดอัลฮัมดุลิลลาห์33ครั้งกล่าวตักบีรอัลลอฮุอักบัร33ครั้งหลังละหมาดทุกเวลาของท่านนั่นคือทุกเวลาภาคผลเท่ากับสิ่งที่ท่านนั้นได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์โดยสมบูรณ์และมีหนำซ้ำแถมโปรโมชั่นให้อีกนะครับนั่นคือเสมือนกับท่านได้ญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ในคราวเดียวกัน และประการสุดท้ายประการที่5ที่อยากจะฝากกับท่านทั้งหลายนะครับก็คือการทำความดีกับบุพการีพ่อแม่ของเรา เพราะว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอร่วมออกรบกับท่านนบี ท่านนบีบอกว่าคนใดคนหนึ่งในบุพการีของท่านพ่อหรือแม่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ถามก่อนที่จะไปรบเนี่ย เขาบอกว่าฉันมีมารดาอยู่หนึ่งคนพ่อของฉันไม่มีแล้วฉันมีมารดาอยู่หนึ่งคน ท่านนบีบอกว่าท่านไม่ต้องออกไปรบหรอก เพราะการที่ท่านทำคุณงามความดีกับบุพการีของท่านเนี่ย ทำให้เธอพอใจทำให้นางพอใจทำให้เขาคือพ่อพอใจรีดอในตัวลูก ให้เขายินยอมยินดีในตัวลูกทุกครั้งที่เขาเกิดความพอใจยินดีเนี่ยมันประหนึ่งท่านได้ไปฮัจญีและอุมเราะห์ที่สมบูรณ์และประหนึ่งท่านนั้นได้ออกรบในหนทางของอัลลอฮ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งเหล่านี้สำหรับผู้ศรัทธาต้องอีหม่านนะครับต้องศรัทธาว่ามันเป็นความจริงและเป็นสิ่งที่ท่านนบีนั้นได้แผ่กุศลขอต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับชีวิตของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนะครับพี่น้องครับขอให้เรารักษาคุณงามความดีที่เราทำมาตลอดระยะเวลาชั่วนาตาปี ให้มันคงอยู่กับเราเต็มตาชั่งนะครับในวันแห่งการสอบสวนให้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เป็นคุณงามความดีสำหรับวันนี้ขอให้ทำด้วยจิตใจที่มีความบริสุทธิ์และเมตตากรุณา สำหรับคนที่ทำกุรบันในวันนี้นะครับในหะดีษซอฮีฮ์ที่ท่านนบีได้ทิ้งท้ายกำกับไว้อย่างชัดเจนฟาตีบูบิฮานัฟซันขอให้ทำกุรบันด้วยกับหัวใจที่มีความสุข อย่าทำกุรบันแล้วให้เกิดทุกข์กับชีวิตของตัวเราเองก็ขอฝากกับท่านทั้งหลายไว้นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมมันอามิลซอลิฮัมฟะลินัฟซิฮวะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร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 วะลิลลาฮิลฮัมด อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮ์กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาซัยยิดินาวะเมาลานามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ฟะยาอิบาดัลลอฮ์อิตตักุลลอฮ์ฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนฟะกาละตะอาลาฟีกิตาบิฮิอินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมัฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาติลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอะนาวะอาดาอัดดีนอัลลอฮุมะจอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนะวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอินนาอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติกอัลลอฮุมะอินนานัสอัลุกัลฮุดาวะตุกาวัลอาฟาฟวัลฆินาอัลลอฮุมะอินนานัสอัลุกะอิลมันนาฟิอะวะริซกันฏอยยิบะวะอะมัลัมมุตะกับบะลาร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะตะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกีนาอะซาบันนารร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอายุนิวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามา วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ก็ เป็นพวกเราลูกที่ท่าน สวาพร้อมกัน